ข่าวลือเกี่ยวกับการยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นข่าวลือที่มีกระแสกันต่อมานะคะ ก็ได้รับการยืนยันจากรัฐบาลแล้วว่าไม่เป็นความจริง โดยรัฐมนตรีช่วยการกระทรวงการคลังนะคะ ได้ระบุว่ารัฐยังคงดำเนินนโยบายของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย เมื่อได้รับการยืนยันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีไทม์ไลน์เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้นะคะ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีวงเงินการซื้อสินค้าจำนวน สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ โดยวงเงิน สามร้อย บาทนี้นะคะ ไม่สามารถถอนเป็นเงินสด และไม่สามารถสะสมเงินเพื่อไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ สอง วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน นั่นหมายความว่าภายใน สาม เดือนคุณจะได้เงินส่วนลด แปดสิบ บาทนะคะ ต่อไปวงเงินการช่วยเหลือค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ได้แก่ บขส รถไฟ ขสมก และรถไฟฟ้านะคะ ส่วนกลุ่มที่มีการอุทธรณ์นะคะ สำหรับบางบุคคลที่ได้รับการยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายน หกหกหก นะคะ เป็นต้นไปจะมีวงเงินย้อนหลัง เก้า เดือน ในส่วนของผู้ที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะได้รับเงินเข้าบัตรประชาชน สมาร์ทการ์ด ย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อย บาท และในรอบเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะได้รับเงินเพิ่มอีกจำนวน สามร้อย บาทนะคะ ในส่วนของวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ผู้ถือบัตรจะต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาฟรีตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ ส่วนลดค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ต่อไปจะมีค่าส่วนลดน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนนะคะ ซึ่งครัวเรือนไหนที่ใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ทางรัฐบาลจะให้ครัวเรือนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองนะคะ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาตรการเพิ่มเบี้ย ให้ผู้พิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ โดยเงินนี้จะได้รับเฉพาะกับผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยจะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารที่ร่วมรายการ มีรายละเอียดดังนี้นะคะ แปดร้อย บาทโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเดิมทุกวันที่ สิบ ของเดือนนะคะ ต่อไปเงินเพิ่มเติม สองร้อย บาทจะโอนเงินเข้าทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทางช่องเราก็มีข้อมูลมาเล่าเก่าอย่างแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ